ณ ชายป่าอันห่างไกลจากหมู่บ้าน มีกระท่อมของสาวนางหนึ่ง เธอชื่อว่าอัมพา เธอผิวสองสี ในตาคมรูปร่างสันทัด ถือว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่ง เธออยู่คนเดียวในกระท่อมหลังเล็กๆ พ่อแม่เสียไปหมดแล้ว เธอปลูกผักหาของป่ากินพอประทังชีวิต แต่ได้วิชาปรุงยาสมุนไพรจากพ่อ และตำราทำอาหารรสเลิศมาจากผู้เป็นแม่ มีส้มฉุนหมาตัวเมียแสนรู้เป็นเพื่อน ส้มฉุนไปหายาในป่ากันเร็ว เธอเรียกหมาน้อย เจ้าส้มฉุนก็วิ่งนำหน้าไปทันที เธอเข้าป่าหาสมุนไพรเพื่อทำยาและหาพืชผักที่พอปรุงเป็นอาหารได้ วันนี้ช่วงตอนบ่ายเธอรู้สึกแปลกใจที่ส้มฉุนเห่าทียิบ แล้วนางก็วิ่งมาหา เธอวางมือจากการทำธุระลงแล้วเดินตามส้มฉุนไปจนถึงริมลำธารหน้าบ้าน สายตาเธอก็พบเข้ากับร่างของหนุ่มน้อยร่างหนึ่ง นอนสลบอยู่ริมลำธาร เนื้อตัวมีแต่แผลเล็กๆเต็มไปหมด เธอไม่รอช้า รีบดึงร่างนั้นขึ้นจากน้ำ หาผ้าเช็ดตัวจนแห้ง และหาหยูกยามาป้อน หลายชั่วโมงผ่านไป ร่างนั้นลืมตาขึ้นพูดว่า ที่นี่ที่ไหน ฉันเป็นใคร เธอเป็นใคร ฉันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ท่านอย่าเพิ่งพูดอะไรมากเลย ลุกเดินไหวไหม ฉันจะช่วยพยุงไปในบ้าน เขาลุกเดินอย่างทุลักทุเล โดยมีอัมพาพยุงเข้าไปในบ้าน หาเสื้อผ้าเก่าๆของพ่อให้เปลี่ยน ดูแลหาอาหารหยูกยาให้กินเป็นอย่างดี หลายวันผ่านไป หนุ่มน้อยก็อาการทุเลาขึ้น แต่ยังจำความอะไรไม่ได้ จนอัมพารู้สึกได้ว่าน่าจะความจำเสื่อม สมองอาจได้รับความกระทบกระเทือน แต่ไม่มีปัญหาสำหรับเธอ เธอรู้วิธีจัดการได้ เพราะพ่อเธอสอนไว้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโรคภัย ท่านอาจจะเป็นความจำเสื่อม แต่ไม่ต้องกลัว ไม่เกิน3 เดือน ฉันจะรักษาให้ท่านหายกลับมาจำความได้เหมือนเดิมทุกอย่างจ้ะ จากวันเป็นเดือนลุล่วงไปถึง2 เดือนกว่า ความจำของเขาก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ อัมพา ฉันขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้าช่วยชีวิตของข้าไว้ ข้ามีชื่อว่าอิสเรศ เป็นเจ้าชายแห่งเมืองเวรุราชนคร ข้าออกเที่ยวป่า เผอิญวันนั้นมีพายุใหญ่ ฝนตกหนัก น้ำป่าพัดข้ามาจนถึงที่นี่ มารู้สึกตัวอีกทีก็มาเจอเจ้า ข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าไม่รู้จะตอบแทนเจ้าได้อย่างไร ขอให้ข้ากลับบ้านเมืองของข้าก่อน ข้าจะมาตอบแทนเจ้า พูดพลางก็จับมือหญิงสาวนั้นมากุมไว้ อัมพาสะเทินอาย สาวที่ไหนจะปฏิเสธเจ้าชายที่งามและสูงศักดิ์ขนาดนี้ได้ ตัวเธอเองก็มีใจให้เจ้าชายตั้งแต่วันแรกที่พบ หลังจากนั้นไม่นาน เขาทั้งสองก็ตกเป็นสามีภรรยากัน2 เดือนผ่านไป เจ้าชายคิดถึงเมืองของตัวเอง พูดกับอัมพาว่า อัมพา พี่จากบ้านเมืองมาหลายเดือนแล้ว เสด็จพ่อเสด็จแม่ และก็ คนอื่นๆ จะต้องเป็นห่วงมาก พี่ขอกลับบ้านเมืองของพี่ก่อน แล้วก็จะกลับมาหาเจ้า เจ้ารอพี่อยู่ที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ ได้ยินดังนั้น น้ำตาอัมพาก็หยดหยาดลงมา ท่านอย่าทิ้งอัมพาไปนะ อัมพาไม่มีใคร มีท่านเป็นยอดดวงใจของข้า พี่สัญญา พี่จะไม่ทิ้งเจ้าไปไหน พี่จะกลับมาหาเจ้า เจ้าชายพูดออกมา และกอดหญิงสาวไว้แนบอก หลังจากเจ้าชายกลับเมืองไปแล้วไม่นาน นางรู้ได้ทันทีว่านางตั้งท้องอ่อนๆ ความแช่มชื่น ความหวังทำให้นางรู้สึกเบิกบาน นางลูบท้องเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า ลูกแม่ เดี๋ยวพ่อก็จะกลับมา เรารอพ่ออยู่ที่นี่นะ เด็กดีของแม่ แต่ในใจหนึ่งนางก็รู้สึกเป็นทุกข์กังวล ว่าเจ้าชายจะไม่กลับมา หยาดน้ำตาก็ไหลรินร่วงอาบแก้ม
เอย นางครุ่นคิด คำหนึ่ง ถึงทรงเดช พระโปรดเกศ แนบชิด เอ ย เสน่หา แล้วมาทิ้ง ให้ร้าง อยู่กลางพนา อนิจจา พระจะลับ เ ย ไม่คืนดง
หลังจากเจ้าชายเสด็จกลับเมืองแล้ว ทุกคนดีใจมาก ทั้งเสด็จพ่อเสด็จแม่และขุนนางทั้งหลาย โดยเฉพาะวารุณี ชายาเอกของเจ้าชาย นางเป็นหญิงสาวผิวขาวผุดผ่อง รูปโฉมงดงาม ยากที่จะหาหญิงใดมาเทียมเทียบ เสด็จพี่น้องเป็นห่วงเสด็จพี่มากๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับมาเป็นเวลาหลายเดือนได้แต่ภาวนาให้เสด็จพี่ปลอดภัยอยู่ทุกวัน พูดเสร็จเจ้าชายก็สวมกอดนางไว้แนบอก แต่ความวิตกกังวลของเจ้าชายถึงอัมพายังคงครุกรุ่นอยู่ในใจเสมอ มิอาจแพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครฟังได้ ได้แต่ปดไปว่า มีชายแก่ช่วยชีวิตไว้2 เดือนต่อมาเจ้าชายก็หาวิธีที่จะไปพบกับอัมพาด้วยความคิดถึง นางอันเป็นที่รัก ทูลต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่กับชายาว่า จะขอออกไปเที่ยวป่าและไปหาชายแก่ที่ช่วยชีวิตไว้ นำข้าวของเงินทองไปให้ เพื่อตอบแทนบุญคุณ ทุกองค์ก็เห็นดีด้วย โดยมีทหารติดตามไปด้วยจำนวนหนึ่ง เมื่อเจ้าชายเสด็จมาถึงกระท่อม อัมพาดีใจมาก เหมือนพฤกษาชาติแล้งฝนมาเป็นเวลาแรมปี พอเห็นหน้าเจ้าชาย ก็เหมือนลมฝนโปรยปรายมาให้ชุ่มชื้น ท่าน ข้าคิดถึงท่านมาก คิดว่าชาตินี้จะไม่เจอท่านเสียแล้ว พี่ก็คิดถึงเจ้าอัมพา พี่ไม่มีวันทิ้งเจ้าไปไหนได้ เมื่อถึงเวลาค่ำ หลังจากกินข้าวปลาเสร็จแล้ว นางจึงกระซิบบอกเจ้าชายว่า ท่าน ข้าตั้งท้องได้3 เดือนแล้ว เรากำลังจะมีลูกกัน ได้ยินดังนั้น เจ้าชายก็ถึงกับตาลุก แล้วแย้มสวนออกมาด้วยความดีใจเป็นที่สุด เพราะกับชายาวารุณี อยู่กันมาตั้งหลายปีก็ไม่มีโอรสธิดา เขาเข้าสวมกอดอัมพาแล้วตรัสว่า พี่ดีใจที่สุดเลยอัมพา ยอดดวงใจของพี่ ประทับอยู่7 ราตรีก็เสด็จกลับโดยให้สัญญากับอัมพาว่า จะมาเยี่ยมอีก ในใจของอัมพานั้นบรรยายไม่ถูก ทั้งที่ตัวเองตั้งท้อง แทนที่เขาจะนำกลับไปวังไปอยู่ด้วยกัน แต่ก็ไม่เคยทรงปริปากชวนเลยสักครั้ง แต่เธอก็เจียมตัวอยู่ในใจว่า เราเป็นสาวชาวป่า ไหนเลยจะยกย่องเชิดชู ได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้ว ผ่านไปอีก2 เดือน เจ้าชายก็เสด็จมาหาอัมพาอีก จนลุล่วงเข้าเดือนที่9ถึงเวลาจะคลอดลูก เจ้าชายให้หาหมอตำแยที่เก่งที่สุดในเมืองเดินทางมาด้วย แล้วให้เก็บเป็นความลับ อัมพาก็คลอดลูกออกมาเป็นชาย ผิวพรรณผุดผาดน่ารักน่าชังงามยิ่งนัก เจ้าชายอุ้มลูกน้อยขึ้นมาและตรัสว่า ดวงใจของพ่อ พ่อจะตั้งชื่อเจ้าว่าพงนรินทร์ ดูแม่เจ้าสิ แม่อัมพาของเจ้า เรียกแม่สิลูก ทรงตรัสและหยอกล้อทั้งอัมพาและโอรส ด้วยความสุข จนเวลาลุล่วงผ่านไป2 ปี พงนรินทร์ก็เริ่มเดินได้คล่อง พูดจาเก่งขึ้น เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูก ลูก เสียงเรียกเจื้อยแจ้วของพงนรินทร์ทำให้อิสเรศยิ่งหลงรัก จนเสด็จออกจากวังมาบ่อยๆ ฝ่ายชายาวารุณีเกิดนึกสงสัยว่าพระสวามี ออกเสด็จไปเที่ยวบ่อยกว่าเมื่อก่อนมาก ก็ทูลถามว่า เสด็จพี่เสด็จออกประพาสบ่อยขึ้น น้องอยากจะตามเสด็จไปด้วยเพคะ น้องอยากชมนกชมไม้ในป่าบ้าง อยู่แต่ในวังน้องเบื่อเพคะ นะเพคะ ให้น้องตามเสด็จด้วยนะเพคะ อิสเรศถึงกับทำอะไรไม่ถูก พอตั้งสติได้ตรัสตอบไปว่า เอาไว้คราวหลังดีกว่าน้องหญิง คราวนี้พี่ไปไม่นานพี่จะรีบกลับมา ช่วงนี้หน้าฝนน้องหญิงไปด้วยกลัวว่าจะติดไข้ป่ามา ให้หมดฝนดีก่อนแล้วกัน และพี่จะพาน้องไปด้วย วารุณีก็รับคำไม่กล้าทูลแย้ง วันแล้ววันเล่าวารุณีก็ไม่ได้ตามเสด็จ นางเริ่มสงสัยมากขึ้น คิดในใจแล้วรำพึงออกมาว่า ครั้งนี้จะต้องสะกดรอยตามไป ต้องรู้ให้ได้ว่าเสด็จพี่ไปหาใครบ่อยๆ ว่าแล้วนางก็ปลอมตัวพร้อมนางกำนัลอีก4 คน สะกดรอยตามอิสเรศ สองราตรีก็สะกดรอยมาจนถึงกระท่อมกลางป่าริมลำธาร นางเห็นทหาร6นายกำลังนั่งพักอยู่หน้ากระท่อมใต้ต้นไม้ นางเดินตรงเข้าไปแล้วถอดผ้าที่คลุมศีรษะออกพร้อมนางกำนัล ทหารทั้ง6นาย ตกตะลึง แล้วรีบก้มลงกราบ นางตรัสขึ้นด้วยเสียงเยือกเย็นว่า เจ้าชายอยู่ที่ไหน ทหารทั้ง6นายต่างเลิ่กลั่กด้วยความกลัว จึงทูลตอบไปว่า อยู่ในกระท่อมพระพยาค่ะ ยังไม่ทันที่จะก้าวเท้าเดินเข้าไปในกระท่อม เจ้าชายก็เปิดประตูออกมาพร้อมกับอัมพาและพงษ์นรินทร์ พอเห็นวารุณีเจ้าชายถึงกับอุทานออกมาว่า น้องหญิง เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ถ้าน้องไม่สะกดรอยตามมาจะรู้หรือว่า เสด็จพี่แอบมามีผู้หญิงไว้ที่นี่ นางพูดเสียงเข้ม น้ำเสียงนั้นเยือกเย็น น่ากลัวน่าเกรงขาม อัมพาเดาเรื่องในใจได้ทั้งหมด เดินออกมาและก้มกราบวารุณี ทูลว่า หม่อมฉันผิดเองที่ไม่เจียมตัว ไม่ใช่ความผิดของเจ้าชาย จะลงโทษก็ลงโทษหม่อมฉันแต่เพียงผู้เดียว อย่าทรงโกรธเจ้าชายเลยเพคะ สีหน้าและแววตาของวารุณีนั้นไม่มีใครเดาอาการได้ นางตรัสถามเจ้าชายว่า เจ้าพี่เด็กน้อยคนนั้นเป็นใคร เจ้าชายจึงตอบว่า ลูกพี่เองน้องหญิง อัมพาเป็นคนช่วยชีวิตพี่ไว้ เราอยู่กินด้วยกันจนมีลูก พี่ขอโทษที่โกหกน้องหญิง พี่กลัวว่าน้องหญิงจะเสียใจ เลยปิดเรื่องนี้เป็นความลับ อย่าถือโทษโกรธอัมพากับลูกเลย ถ้าจะเอาผิดก็ขอให้เอาผิดกับพี่คนเดียวเถิดน้องหญิง นางไม่พูดอะไร เดินตรงเข้ามาหาเด็กน้อย ไม่มีใครเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแล้วนางก็ย่อตัวลงพูดกับพงษ์นรินทร์ว่า ชื่ออะไรจ๊ะ หนูน้อย เด็กน้อยตอบว่า ข้าชื่อพงษ์นรินทร์ เป็นลูกแม่อัมพา กับเสด็จพ่ออิสเรศจ้ะ นางยิ้มแล้วจับมือเด็กน้อยตรัสว่า ไปอยู่ในวังกับข้าไหม ในวังมีของกินอร่อยๆ มีของเล่นเยอะแยะ ชวนแม่ไปอยู่ด้วยกัน ข้าจะช่วยดูแลเจ้า ไปนะ ทุกคนต่างตกใจ กับคำพูดที่วารุณีตรัสออกมา เจ้าชายมองหน้าวารุณีแล้วตรัสว่า น้องหญิงไม่โกรธพี่กับอัมพาหรือ พี่แอบมาอยู่ด้วยกันและมีลูกด้วยกัน นางหันไปที่เจ้าชายและกราบพระบาททูลตอบว่า น้องเองก็เป็นสาวชาวบ้านธรรมดา พระองค์เมตตารับมาเป็นชายา ถือว่าเป็นบุญของหม่อมฉัน หม่อมฉันเองไม่มีโอรสธิดาให้ฝ่าพระบาท ถือว่าเป็นความผิด อีกประการหนึ่ง ฝ่าพระบาทเป็นเจ้าชาย จะมีบาทบริจาริกาเท่าใดก็ไม่ผิดราชประเพณี หม่อมฉันเองไม่มีลูก เห็นพงษ์นรินทร์ก็รู้สึกรัก รู้สึกผูกพัน ขอทรงยกโทษที่หม่อมฉันบังอาจสะกดรอยตามมาด้วยเถิดเพคะ เจ้าชายประคองชายาขึ้นมาแล้วตรัสขอบใจ แล้วก็ประคองอัมพาขึ้นมา ทั้งสี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข กาลต่อมาเจ้าชายอิสเรศก็ได้ครอบครองพระนครสืบต่อไป